ตอนนี้เป็นชมรมจ้ะ
แม่
ฮะแบบจดจดเป็นชมรมเป็นสมาคมอยู่บ่
จ้าจ้า
ก็นี่ไงไงปลาโลมา
ขึ้นทะเบียน
ฮะ
ตอนนี้เห็นเนี่ยปลา
ใส่
เนี่ย
โลมานี่ก็หมู่เฮาอยู่กระเป๋าเสือนี่มีทุกคน
ใส่เบิ่งกันนะ
โลมาทีม
เบิ่งกระเป๋าเสือซื่อบ่ได้เบิ่งนมเจ้าดอก
เอาแล้ว
บ่ข้อยสิเบิ่งข้อยกล้องข้อยสินั่นมันสิได้รู้หาเขาสิรู้จัก
ตึงบ่แม่เฒ่า
มีชื่อมีเสียงพร้อม
ยายนาง
ตึงอยู่
ยายนางนี่นวดอย่างเดียวเนาะ
อย่างเดียวก็พอแล้ว
แล้วแล้วจบ แล้ว
บ่มักเว้าเนาะ
แล้วจบวัดโพธิ์มาอยู่บ่แต่ว่าฝีมือถึงอยู่ฝีมือใช้ได้เลย
ว่า บ่คันอยู่คันใส่เสื้อเหลืองนี่สิถึงทุกคนอยู่เบิ่งแล้วเบิ่งทรงนี่
มืออาชีพเลยนะ
ซั้นเข้าสมาคมบ่ได้
แม่นบ่มืออาชีพเลยทิ้งนะอืม
เบิ่งจับก็รู้แล้วติบ่เป็นหยังดอกผมคันช่วงอันนั้น
เจ้าเคยมีบ่เจ้านวดฝรั่งแล้วมื้ออื่นเขามานั่งอีกเขาเอิ้นเจ้ามาอีกมีบ่
เศรษฐกิจดีๆแบบผมสิได้พาลูกค้า มานี่นะ มานวด
ก็มีขาประจำ
แบบ
บอก
แบบ
ฝรั่ง
เขาว่า
โอ้ยนิ้วนี้
เขาบ่ได้
นี่นวดดี
นิ้วนี้บ่ได้ นิ้วก้อยมันบ่ได้
บ่แบบบ่ต้องไปนวด
ฝรั่งเขาบ่บ่ได้นวดแรงคือคนไทยเราเดะ
คล้ายๆว่า บ่ต้องบ่ต้องไปนวดนำร้านนะ
แม่นบ่
แมน
มานวดจั่งซี้มันได้บรรยากาศไง ผมสิได้รับลูกค้าเวลาพวก
มวยมาเนาะเออ
ทีมงานผมรถตู้ผมก็สิได้บอกมาจั่งซี้นะ
เออ
สิสินวดแผนโบราณว่าเออมานวดนี่นวดชายหาดดีกว่าได้บรรยากาศดีกว่า ราคาพอๆกันเห็นบ่ล่ะ
แมน
เออสิช่วยสิได้ช่วยหางานให้กันซั้นดอก
อืมแมน
ได้ยินบ่เอฟ
แจ๋วแจ๋ว
บ่ยามพาลูกค้ามานะ
เอาตามนั้นแหละครับ อืม
เออมานวดจั่งซี้มันได้บรรยากาศกว่านะแบบราคามันก็บ่ต่างกัน มันหางานให้สมาคมเพิ่นพร้อม
อยู่
แต่ทีนี้พวก
อยู่ตามอยู่ตามร้านนี่สองชั่วโมงห้าร้อย
บ่แต่พวกผมมาบัดนี้ก็นวดฟรีเด้บัดนี้ พวกผมพาลูกค้ามาส่งให้
ถึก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 
เอาจังซี่ถ้าฉาว่าจังสัน
เอาจั่งซี้แล้วติ
เออจะใส่
ถ้าหามาให้แบบนั้น
เออ
หมู่ข่อยสิให้เจ้าอยู่คันเจ้าหามาให้ข่อยอ่าคิดเป็นรายอาทิตย์
บ่เปลี่ยน
อาทิตย์ละจักคน
เออ
โอ
เปลี่ยน เปลี่ยนเป็น
้
สิให้ได้อาทิตย์ละจักคนสิ
นวดว่า
ถ้า
ให้
ถ้ารายอาทิตย์มันสิบ่ได้เดะ
ข่อยยอมนวดฟรีเจ้าครึ่งชั่วโมงเอา
โอ้
เอาหมู่ข่อยเฮ็ดงานเป็นเวลาให้ครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าโอแล้วได้
เครื่องชั่วโมงบ่นวด
ถ้าหลายกว่าครึ่งชั่วโมงเจ้าต้องจ่ายตังค์
บ่ บ่แม่นให้เครื่องชั่วโมงอะบ่นวดไปเฮ็ดแนวอื่น
อะอะ
โอ้ยนวดฝ่าเท้า
มันค่ำมันค่ำ
ชั่วโมงนวดดิ
ครึ่งชั่วโมงมันก็นวดได้ล่ะ
เออมันค่ำเดี๋ยวค่อยขึ้นมาอีกหน่อยนึง
เออ
ตึบเออ
ขาสิ
ครับ
ขายาวก็ตก
มันตกร่อง
ขายาวก็ตก
อ่าช่วยกัน
เป็นเซียนตกร่องนะครับ วันนี้มีด็อกเตอร์นวด
โถ
หน้าขานี่ปวดบ่คะ
พัทยานะครับ นวดดีมาก
ครับนวดดีอยู่ครับนวด
วันนี้ทีมงานสามตู้ครับนวดทุกตู้
เฮ้ย
หมอนวดที่มาไม่โสดนะครับ มีแฟนแล้วทุกคนนะครับ ไปคุยทะลึ่งไม่ได้นะ ต้องต้องขออนุญาต เดี๋ยวแฟนเขานั่นนะครับ
โสดอยู่ผู้หนึ่งนั่นอยู่แถวนั้นนวดนะ
บรรยากาศ
พูนทางพูนโสดอยู่จ้าเพิ่นบ่มีเพิ่นบ่มีคู่
นั่นๆๆโสดอยู่ผู้หนึ่งนี่
จาน
อืม
นั่น
จาน
อืมแล้วก็
โสด
บ่มีผู้นวด
ไอ้ลืมบอก
นี่เด้
บ่เดี๋ยว กดกดปุ่มไอ้ฟังขวามือก่อน ปุ่มแก๊สกับปุ่มน้ำมันแหมเออขึ้น
ใส่ยาข่อยนำเด้อสาวนาง
ขึ้นไฟเขียว
โอ้ยข่อยมักเนี่ยมันถืกเสร็จไหม
ต้อง
ตึบตึบ
ต้องให้ต้องให้มันหายแหมสตา
ของเจ้าครับ
แจ๋วเลย
รับหายมา
เออน้ำมันมันสิเหมือนนั่นให้ให้เบลมันเติมมันคือสิบ่ได้เติมไอ้สตาร์ทตัวนั้นละกดในมันอันนี้ แล้วก็สตาร์ทเป็นน้ำมันน่ะ
ถอดเสื้อ
อ่ามีการแก้นะครับ
โอ้อันนั้นคือคือเชื้อเพลิงมันสิเหมือด
มีแก้ผ้านะครับ พี่ทิ้งไม่ได้ครับหมอไม่ยอมหมอสั่งเลยถอดเลยครับ
แล่นได้ไกลอยู่ดอกแล่นแล่นไปฮอดปั๊มน้ำมันอยู่ดอกมีเงินบ่ล่ะ
ไม่ถอดไม่เสร็จครับ
เออ เติมเติมอันนั้นล่ะ E สิบ E แปดห้าก็ได้แล้วแต่ เออ
เจ้าคิดเบิ่งมันถึงนิ้วก้อยเขาได้เจ้ากดน่ะ
กันกันว่าเฮาใส่น้ำมันปึ๊บ
มันถึงนิ้วก้อยเขาเลยอะ
ให้พยายามนั่นล่ะเติม
เนี่ยแจ๋วเลยเนี่ย
E E สิบก็ได้
ใส่แต่ขาเนาะแล้วมันก็
เออ มันมันมันสิฮ้อนนิ้วก้อยเขาได้
แม่น
ผ่านผ่านผ่าน
เออ
ผ่านได้ผ่านดี
เปิดแอร์ก็ธรรมดานะครับเปิดปุ๊บข้างล่างเนี่ยกดเลย
แต่มันฮ้อนบ่จะเป็นน้ำ
เออ แล้วแล้ว.